มา ลุยลุย เอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องดูทีมตรงนู้นไว้ด้วยว่า ว่าเขาเล่น แนวไหน แนว A หรือแนว B เว้ย มันขึ้นสูงเลยแค่นี้เหรอแค่นี้ เขาเล่น A กันว่ะ เจอไหม
Enemy spotted A.
เจ๊ใจเย็น
Enemy spotted A.
เอ้ยเจ๊ใจเย็น อยู่ข้างบนกันแล้ว
Reloading.
โอ้ยโอ้ยกระสุนหมด ฮิวก่อนละกัน
One enemy remaining.
โอ้ยโอ้ย อยู่ไหนวะ
Spike down A.
มันไปอยู่ไหนกันหมดวะ โดนเล่นเลย ตัวหนึ่ง
Last player standing.
โอ้โห พลาด พลาดอีกแล้ว อุ้ย ขึ้นที่หนึ่งเฉย ฟุก เอ้า ซ้าย มันอยู่ซ้ายแล้ว เอ้า ไม่ใช่อยู่ซ้ายเหรอ โหนไปอย่าง กับคาวบอย
Thirty seconds left.
<laughs> เชือดนิ่มๆ จี จี
Stealing sight.
เฮ้ย เอ้า กูโดนอีก
Cutting their vision.
ไปบีเปล่า น่าจะไปบีมั้ง
Spike planted.
นั่นไงว่าแล้วไปบี โอ้โห อุ้ย โดนแฟด
One enemy remaining.
โอ้โห พลาดได้ไงวะ ใกล้แค่นี้เอง บาย ใจเย็น
Cutting their vision. You should run.
โอ้โห ไอหุ่นเหี้ยอีกแล้วโอ้ปืนดีดวะ ปืนแม่งปืนแม่งดีดจัดเลยโอ้ เอายืนเอายืนอยู่ทำไมอ่ะเออนั่นดิยิงมั่วๆก็ได้เว้ย
Spike planted.
สามสองว่ะ เอ้าเฮ้ย เอ้าโหยพลาดได้ไงวะเนี่ย ไอหุ่นนี้อีกแล้วเกลียด หุ่นนี่เว้ย
Last player standing.
อยู่เอกัน
Clutch.
อ้าวนี่เสมอเหรอ
Racing.
เสมอไหม อ๋อถ้าเรากู้ระเบิดได้คือเสมออ๋อโอเค โอ้ยอุ้ยแม่นยังวะ รอด รอด
Reloading.
แทบไม่ได้ยิงอะไรเลย
This place is nice, but not nice enough to die in. Let's win and get out of here.
Enemy spotted B. Enemy spotted B. Reload.
อ้าว ตายปลอมจ้ะ โอ้โห ด้านหน้าเข้าไปยิงเรียบร้อยเลย
Spike down A.
โอ้ ไม่โดนได้ไงวะ อ๋อ เมื่อกี้เรา เราเดินยิงด้วยไง เริ่มเข้าใจตรรกะเกมละ
You should run.
ไม่ออกมาหรอก
Last player standing.
นั่นไง เอ้า สวยแล้วมึง เอ้า เพนสิครับ เรียบร้อย แตก
Cutting their vision.
งั้นไม่โดนว่ะ
Reloading.
เอ้า อุ๊ย โดนข้างหลัง มันอ้อมว่ะ โดนยิงจากข้างหลัง โอ้โห เออ เอ้า เฮ้ย สวยแล้ว เรียบร้อย
Spike planted.
ยืนแลกกันไปเลย โอ้โห แม่งดักกันแบบนี้ โอ๊ยอือหื
Last player standing.
อ
That's done.
นิ่มๆ
No charges left.
กูหิวก่อนจ้า
Come on, let's go!
อยู่ตรงไหนกัน ไอ้หุ่นเหี้ย โทษทีจ้ะ พี่อยู่ตรงนี้อะน้อง
Spike planted. One enemy remaining.
นี่ของใคร ของของมัน
Reloading.
เดี่ยงหมดแล้ว
What you will expect them to work?
อะไรยิงอะไรเนี่ย
Switching sides.
We move in. Got it?
โอ้ยตกใจ
Player standing.
<laughs> ตกใจไอ้สัตว์เลย ตกใจหมด เอาจะหันหลังให้เขาทำไมล่ะ ไปคนเก่งๆไปเลย
Aman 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 aman. Aman aman. Yes. Minta spike-nya dan minta spike spike. Jangan pasang situ, jangan pasang situ.
โอ้ย โอ้ย อือหือ ตกใจ โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่ง หน้าชิดกันแทบจะจูบกันแล้ว
Reloading. Enemy spotted A. Spike down A.
เอาคืนบ้างดิ
Reloading.
เฮ้ยหลัง
Dead.
กูแอบก่อนจ้า วู้
One enemy remaining.
ไม่ตายจริงหรอกไอ้โง่ เกลียดหุ่นยนต์มันจริงๆนะเนี่ย
Reloading.
โอ้ โดดไม่ขึ้น ลาดคิวแม่งเลย
Spike down A.
โอ้ย ข้างหลังโอ้โหลืมดู มันโอ้ยไอตัวมันจะมีตัวหนึ่งชอบอ้อมหลังนี่หว่าแบบนี้ โอ้ยเกมนี้สูสีเว้ยกินไม่ลงว่ะ fuck man เชโด fuck man โอ้ย เอาล่วงกันซะงั้น
Six healing me. Oi, oi, oi. Depan aku, oi.
โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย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 
Oi, oi. Saja, saja depan aku, oi.
ก็เปลี่ยนที่แล้ว
One enemy remaining.
เรียบร้อยฮะ ตีตื้นมาได้เยี่ยมเลย
They don't have a single life worth saving.
เฮ้ยแล้วกูเอาระเบิดมาทำไมเนี่ยไม่เอาไม่เล่นเอาไป เฮ้ยเดี๋ยวนู่นป่ะหลัง
thirty seconds left. Last player standing.
โอ้ย โอ้โห เฮ้ย ใจเย็น
Target down.
ล่วงไปซะ ไว้ใจเอ๋ เอาออกมาอีกดิ อยู่ข้างหลังแล้ว
One enemy remaining.
โอ้โหไล่ยิงยังไงไม่ให้มันไม่ตายวะเนี่ย
Flawless.
เฮ้ย
I said it, yeah. Everybody go home.
โหนสลิงมาตรงนี้แน่เลย โอ้ยอะไรวะ
Spike down A.
Enemy spotted B.
อยู่เอกัน นั่นไงเอามึงเสกมึงไม่ดูแล้วเอ้ายืนนิ่งทำไมอ่ะเอ้า
I know exactly
Enemy in attack.
เอ้า อยู่นิ่งเฉยอะไรวะ เนี่ย เอ้า มึงไม่เห็นจริงเหรอ นั่นไง โอ้โห เออ นี่ของจริงต้องแบบนี้ มันฝังกันที่ A หรือเปล่า มันเฝ้า A หรือเปล่า นั่นไง เสียงออกทางซ้ายอ่ะ
I have the spike. Your duty is
thirty seconds left.
เอ้า ชุบชีวิตกูมาเฉย เอ้า
Spike down A.
เอาจ้าเอ๋
Reloading. One enemy remaining.
ขอบคุณที่ให้โอกาส
Reloading.
ไอ้หุ่นเหี้ย
Ten seconds left. Last player standing.
อ้าว แล้วกูคนเดียวเหรอ
Clutch.
เอ้า อะไรครับเนี่ย เหลือคนเดียวเฉย เค เอ็ม คืออะไรวะ เอ้า มีคนหลุดเหรอ เกมตัดสินว่ะ
Gue beli anjir. Tahu, tahu, tahu. Dia juga
ใครจะไปตรงนู้นก็ไปเถอะ กูอยู่ตรง กูอยู่ตรง A นี่แหละ โอ้ เรียบร้อย
Salah tempat dong.
แตก ไอสัตว์ มึงไม่ยิงแล้ว มึงไม่เห็นเหรอ โอ้ โอ้ โอ้ย อุ้ย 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 ชาร์จโหดว่ะ
Oke, sip. Kanan
Enemy spotted. Last player standing.
โอ้โหเรียบร้อย
Gue boleh teriak terus kayak teriak bodoh.
Spike down B.
<laughs> Siapa yang bisa ke atas? Gimana sih? Ini jetnya gimana sih pakai ke atas?
สองหนึ่ง ว่ะ
Orang speknya dia aja.
รู้สึกว่าตานี้มันกินไม่ลงจริงๆนะเนี่ย
<laughs>
เรียบร้อยฮะ
Oke.
ในวัดดวงกันอีกตาหนึ่ง
Sudden death.
Okay, we know the drill. Stick to your roles and we'll crush it.
มาดูอีกตาหนึ่งแล้วกัน เราจะไม่ไป A เฮ้ย หรือว่าเราจะเฝ้า A ไว้
B kah? Nggak. Cover aku lah. Cover gua.
โอ้ยโอ้ย ติดจังวะ เฝ้า A ไว้ไหม
Sip, sip, sip.
ไม่เจอว่ะเอ้ยนั่นไง เจอแล้วหนึ่ง
Enemy spotted B.
ทำมันทำวอลไว้ เฮ้ย ทีมเราสิทำวอลไว้
Our spike carrier's down.
Spike down B.
Cut, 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 spike di atas.
Our spike carrier's down.
Tadi, tadi, tadi
เอ้าซวยแล้ว
udah kaget
Last player standing.
gara-gara gara-gara
Long.
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยแพ้
gara-gara jet.
Defenders win.
Males gue.
โอ้โห จี จี เลย เรียบร้อยฮะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแก้ตัว ฝีมือยังอ่อนอยู่